ฝนตกพี่น้อง สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านครับผม ทุ่งนาหนองหินรายงานตัวครับฝนตกหนัก ครับชมบรรยากาศ ฝนรั่วฝนรั่ว คนสกลนครระเบือพี่น้องฝนตกฝนตก เถียงนาหนองหินครับผม อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครระเบือพี่น้องเอ้ย บรรยากาศฝนตกพี่น้องเอ้ยอยู่เถียงให้เถียงนา นะครับ ฝนผมเปียกหมดแล้วเนี่ย รถผมเปียกหมดแล้ว ฝากรับชมหน่อยเด้อครับพี่น้อง ตกทั้งคืนครับเมื่อคืนก็ตกเบิดคืนครับฝน ฝากรับชมด้วยนะครับพี่น้อง ครับผมขอจบรายงานตัวเพียงแค่นี้นะครับเด้อ ฝากรับชมด้วยนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ